ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายทองสุขพรมอ๊อตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นายทองสุขพรมอ๊อตตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว นายทองสุขพรมอ๊อตเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านวาปี เป็นหน่วยงานที่จัดการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ดำเนินงานที่เน้นความเป็นไทย และยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย ทั้งด้านการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเสมอภาค บนพื้นฐานของความเป็นไทย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้บริการงานชุมชน และร่วมมือกับทุกฝ่าย การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน ปรับหลักสูตรสถานศึกษาเป็นแบบบูรณาการ โดยครูผู้สอนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่ผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย และโรงเรียนยังได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วม โดยการให้คำปรึกษาเสนอแนวทางพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา และมีการจัดปรับปรุงกระบวนการบริหาร แผนปฏิบัติการนิเทศ กำกับติดตามเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และเป้าหมายของการใช้นวัตกรรม ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ครูได้รับการอบรมก่อนการใช้นวัตกรรม ทั้งนี้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานั้น สถานศึกษาต้องมีแผนดำเนินงานที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษาในการเรียนรู้ เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมครูให้มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงในการค้นหาบทเรียนที่ช่วยในการสอน เพิ่มความหลากหลายในการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในที่ชัดเจน มีการจัดทำเครื่องมือการนิเทศภายใน ที่สอดคล้องและครบถ้วนกับเป้าหมายโครงการนิเทศ มีการดำเนินการตามแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีการสรุปผลการนิเทศให้ผู้รับการนิเทศรับทราบ และติดตามเพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงการนิเทศต่อไป การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีการวัดประเมินผลตามกำหนดในแผนงานประจำปีทุกระดับชั้น และรายงานผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และรายงานการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาประจำปี ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองทราบทุกปี ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นายทองสุขพรมอ๊อตได้บริหารจัดการดำเนินการวางแผนพัฒนาโรงเรียน จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุ และสินทรัพย์ โดยมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม บริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบ หรือคู่มือ หรือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ไอ ซี ที และกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการจำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือผู้เรียน อย่างสร้างสรรค์และหลากหลาย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า มีการจัดการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นายทองสุขพรมอ๊อตได้ศึกษานวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม ชุมชนในเขตบริการยังให้การสนับสนุนทั้งแรงกาย แรงใจ และเสียสละกำลังทรัพย์ในการร่วมพัฒนาโรงเรียน เช่น การอุทิศเวลาในการทาสีโรงเรียน โดยไม่ได้ใช้งบประมาณจากทางโรงเรียน จัดให้มีห้องเรียนที่เพียงพอต่อการใช้ประโยชน์ จัดสร้างห้องน้ำ ห้องส้วม การรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่ นอกจากโรงเรียนจะมีคำสั่งให้ครูผู้รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยแล้ว ชุมชน แกนนำหมู่บ้าน ยังช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยร่วมด้วย ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีส่วนร่วมกับชุมชนในกิจกรรมต่างๆตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และพิธีกรรมทางศาสนา และการส่งเสริมความสามัคคี เช่น ประเพณีวันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญของชาติ ตลอดจนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในแต่ละภาคเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายของโรงเรียนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาแผนขององค์กรที่สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง วางแผนงานขององค์กรได้อย่างมียุทธศาสตร์ เหมาะสมกับเงื่อนไขข้อจำกัดของผู้เรียน ครู ผู้ร่วมงาน ชุมชน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบาย แนวทาง เป้าหมายของการพัฒนา เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจะเกิดผลต่อการพัฒนาอย่างแท้จริง มีกิจกรรมสำคัญที่นำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสูง มีความคุ้มค่าและเกิดผลอย่างแท้จริง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายทองสุขพรหมอ๊อตได้ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ การบริหารการศึกษา เข้าร่วมเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ด้วยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพ ได้เป็นผู้ริเริ่ม ผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมจัดงานหรือกิจกรรม รวมทั้งการเป็นผู้นำเสนอผลงาน และเผยแพร่ผลงานขององค์กร เพื่อให้สมาชิกยอมรับและเห็นคุณประโยชน์ของผู้บริหารที่มีต่อการพัฒนาองค์กร ตลอดจนการนำองค์กรให้เป็นที่ยอมรับของสังคม การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายทองสุขพรหมอ๊อตมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้ร่วมงาน ให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มตามศักยภาพ รวมทั้งหาวิธีการพัฒนาผู้ร่วมงาน โดยการศึกษาจุดเน้น จุดด้อยของผู้ร่วมงาน กำหนดจุดพัฒนาของแต่ละคน และเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมกับการพัฒนาด้านนั้นๆ แล้วใช้เทคนิคการบริหาร และการนิเทศภายใน ให้ผู้ร่วมงานได้ลงมือปฏิบัติจริง และลงมือปฏิบัติจนเป็นผลให้ศักยภาพของผู้ร่วมงาน เพิ่มพูนพัฒนาก้าวหน้านำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และยังได้นำสถานศึกษาเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรม ตามโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวการดำเนินงานของโรงเรียนวิถีพุทธ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และยกระดับทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนาตามนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จึงจัดแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชปณิธาน พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดภูมิทัศน์ ตลอดจนไม้ดอกไม้ประดับให้ร่มรื่น สวยงามน่าอยู่ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความพร้อมทุกด้านในการให้บริการสู่ชุมชน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ อาคารเรียน อาคารประกอบได้รับการปรับปรุง ซ่อมแซมให้มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย บุคลากรมีความเข้มแข็ง มีการบริหารงาน ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีอาคารสถานที่สวยงาม ร่มรื่น มีบรรยากาศน่าเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะนิสัย ความรับผิดชอบ รักและพึงพอใจในการทำความดี มีความกระตือรือร้นและสนใจเรียน นักเรียนจะได้เรียนกับครูตรงวิชาเอก ชุมชนมีความพึงพอใจ เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง กระบวนการ พี แอล ซี และ Active Learning ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และยกระดับทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนาตามนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศสัมฤทธิ์ผล ข้าพเจ้าจึงกำหนดแนวทางการพัฒนา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และ Active Learning เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวาปี ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ โรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศได้ ร้อยละแปดสิบ บุคลากรโรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศได้ ร้อยละแปดสิบ นักเรียนโรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศได้ ร้อยละแปดสิบ สามารถพัฒนาสถานศึกษา บุคลากร และนักเรียน ตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ให้คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ